เป็น
ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งผมว่าก็มีโอกาสได้มานั่งแล้วก็วันนี้โอ้โหขอความรู้หน่อยนะพ่อนะขอถามเยอะหน่อยนะครับ
ที่นี่ ครับได้
<laughs> ผมมานั่ง ได้ยินทั้งจากพ่อแล้วก็จากอาจารย์ประพันธ์เลยบอกว่าอย่าไป บ้วนน้ำลายใส่โถส้วมนะ เพราะว่าอะไรครับ
ถามว่าไอ้นั่นเป็นสิ่งรับปฏิกูล
ครับ
ของสกปรกที่สุด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ให้คาถาอาคมไปท่องเนี่ย
อื
แล้วคุณเอาคำเนี่ยในปากของคุณเนี่ยคุณลงไปในสิ่งปฏิกูลเนี่ย
ม ครับ
มันของสกปรก
อ๋อครับครับ
และคาถาอาคมเลยมันจะใช้อะไรได้
ครับผม
นี่แหละผมดมมาไม่ห้ามอะไรเลยไหม
ครับ
ห้ามแค่เนี้ย
เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าสักจากสำนักนี้ไปจากที่นี่ไปจากบ้านพ่อไปไม่ต้องแบบไปคิดเยอะว่าจะลอดราวตากผ้าไม่ได้อะไรไม่ได้
ไม่ต้อง ผมก็สอนเคล็ดลับให้เวลารอดยังไง
ครับเคล็ดลับยังไงครับพ่อครับ
ไปยังไง ก็เราเดินไปเนี่ย
ครับ
มือเรามีไว้ทำไม
อืม ถ้าไปลอดอะไรนะถ้าใครแบบไม่สบายใจเอามือไว้บนหัว
ที่มุงบัง
ครับครับครับ
แล้วเราก็ว่าหงทองทั้งคู่
หงทองทั้งคู่
ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งไป
ครับ
แล้วเราก็ทำรู้ไม่ชี้แปะ
เดินลอดไปครับ
พอเราเลยเสร็จแล้วอ้าวหงทองกลับมาอยู่ที่นะ เคล็ดลับนิดเดียวนะ